สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการรับยอดผู้ติดตามบน TikTok แบบฟรีๆกันค่ะ วิธีการไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตามในวิดีโอได้เลย อันดับแรกค่ะ search ใน Google นะคะ เขียนว่า FastFollow โอเค แล้วก็กดที่ fastfollow.asia ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นหน้าเว็บแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นไปดูตรงแท็บเมนูข้างบนเนี่ยค่ะ ให้คลิกตรงปั้มผู้ติดตามฟรี แล้วทีนี้เราก็เลือก TikTok ฟรีค่ะ พอเลือก TikTok แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ให้ใช่ไหมคะ เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ รับผู้ติดตาม TikTok ฟรีตอนนี้ ทีนี้เขาจะให้ขึ้นใส่ข้อมูลนะคะ วิธีก็คือเรา Copy ชื่อ ID ของเราค่ะ ตรงนี้ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ หลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรค่ะโอเค แล้วก็เป็น Line ID หลังจากนั้นเราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ โอเค อันนี้เป็นเอาไว้แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวกลับไปหน้าเดิมก่อน รอสักครู่ค่ะ ประมาณ 2-3 นาที ผู้ติดตามฟรีก็จะเริ่มเข้ามาค่ะนี่ค่ะ เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จากศูนย์ผู้ติดตามตอนนี้มี 13 ผู้ติดตามแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะได้รับทั้งหมดเนี่ย 50 follower ค่ะ เป็นการทดลองใช้เพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้มันครบ 50 ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผู้ติดตามที่เราได้รับฟรีๆนะคะ จะประมาณนี้เลย โอเค เห็นไหมคะ เพียงแค่เท่านี้เราก็ได้รับผู้ติดตามฟรีๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ 49 ผู้ติดตามใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดสนใจอยากซื้อเพิ่มเนี่ย สามารถซื้อเพิ่มบนเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เพียงแค่คลิกตรงนี้ค่ะ TikTok แล้วก็ซื้อยอดผู้ติดตามบน TikTok ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้กี่ follower นี่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดมีข้อสงสัยในบริการสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ แอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ